สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าบางทีเราทำอะไรลงไปเร็วๆ ด้วยอารมณ์แบบว่ายังไม่ได้คิดให้ดี แล้วผลมันออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้บ่อยนะคะ
ครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องทำนองนี้กันผ่านชาดกเรื่องหนึ่ง ชื่อสิคาลาชาดกนะครับ เรื่องนี้พระพุทธเจ้าท่านเล่าไว้เลยเพื่อให้เห็นโทษของการทำอะไรโดยไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีพอ
ค่ะ แหล่งข้อมูลของเราก็มาจากอรรถกถา ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่อธิบายขยายความพระไตรปิฎกอีกทีหนึ่งนะคะ
อ๋อ ครับครับ
แล้วเรื่องนี้จุดเริ่มต้นก็น่าสนใจนะคะ คือพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้เริ่มที่ตัวชาดกเลย แต่ท่านปรารภถึงเรื่องปัจจุบันก่อน
เรื่องปัจจุบันเรื่องอะไรล่ะครับ
เป็นเรื่องของลูกชายช่างตัดผม หรือช่างกัลบกที่เมืองเวสาลีค่ะ เขาเสียชีวิตเพราะความรัก
อ้าว เสียชีวิตเพราะความรัก
ใช่ค่ะ คือเขาดันไปหลงรักพระธิดาของกษัตริย์ลิชวี ซึ่งแบบว่าฐานะต่างกันลิบลับเลยนะคะ พ่อก็เตือนแล้วนะ แต่เขาไม่ฟัง
แล้วยังไงต่อครับ
ก็ตรอมใจค่ะ ไม่กินไม่นอน สุดท้ายก็เลยเสียชีวิตไป
โห น่าเสียดายจัง
ค่ะ พอพ่อนำเรื่องไปกราบทูลพระพุทธเจ้า ท่านก็เลยตรัสว่า เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกหรอกนะ ที่เขาต้องตายเพราะไปปรารถนาในสิ่งที่ไม่คู่ควรกับตัวเองแบบนี้
อ๋อ เคยมีเรื่องแบบนี้มาก่อนในอดีตชาติ
ใช่แล้วค่ะ ท่านก็เลยทรงเล่าเรื่องในอดีตชาติ หรือชาดกให้ฟัง ซึ่งก็คือเรื่องสิกขาลชาดก ที่เราจะคุยกันนี่แหละค่ะ
น่าสนใจครับ งั้นเราย้อนไปดูในอดีตชาติกันเลย ในชาตินั้นพระโพธิสัตว์ท่านเกิดเป็นอะไรนะครับ
เป็นราชสีห์ค่ะ เป็นพี่ใหญ่เลย มีน้องชายอีก 6 ตัว แล้วก็น้องสาวอีก1ตัว อาศัยอยู่ในถ้ำทอง
ครับ แล้วสุนัขจิ้งจอกล่ะครับ มาเกี่ยวได้ยังไง
สุนัขจิ้งจอกเนี่ยอาศัยอยู่ใกล้ๆกันค่ะ บนภูเขาเงิน ในถ้ำที่ทำจากแก้วผลึก ใสมาก
ทำแก้วผลึก
ทีนี้พอพ่อแม่ราชสีห์ตายไป พวกพี่ๆก็ออกไปหาอาหารตามปกติ ก็เหลือแต่น้องสาวราชสีห์อยู่ตัวเดียว
แล้วเจ้าสุนัขจิ้งจอกก็เลย
ใช่ค่ะ สบโอกาสเลยเข้ามาพูดจาเกี้ยวพระราศีนางราชสีห์แบบว่าทำในสิ่งที่ไม่ควรอย่างยิ่งเลย เพราะต่างทั้งชั้นวรรณะต่างทั้งเผ่าพันธุ์
โห กล้ามากนะครับเนี่ย
นางราชสีห์ก็ทั้งเกลียดทั้งอายนะคะ แต่ก็คิดว่ารอเล่าให้พี่ๆฟังดีกว่า
ครับ แล้วพอพี่ชายตัวแรกกลับมา
เท่านั้นแหละค่ะ พอได้ฟังเรื่องก็โกรธจัดเลย ถามหาสุนัขจิ้งจอกทันที น้องสาวก็ชี้ไปทางภูเขาเงิน คิดว่ามันคงนอนอยู่แถวๆนั้นข้างนอกถ้ำ
แต่จริง ๆ มันอยู่ใน ถ้ำแก้ว
ถูกต้องค่ะ อยู่ในถ้ำแก้วผลึกที่ใสมากจนราชสีห์มองไม่เห็นตัวถ้ำด้วยความโกรธแล้วก็เข้าใจผิด ก็เลยวิ่งสุดแรงเกิดเลย กะจะเข้าไปขย่ำชนเต็มๆค่ะ
ชนสิครับที่นี้
ชนผนังถ้ำแก้วอย่างแรงจนแบบหัวใจแตกสลายตายตรงนั้นเลย
โห แค่ตัวแรกก็
น่าเศร้ากว่านั้นคือ พี่ชายอีก5ตัวที่ตามมา ก็เจอชะตากรรมเดียวกันเป๊ะเลยค่ะ คือตายเพราะความโกรธความผลุนผ่านไม่ได้ดูให้ดีก่อน
ตายเรียบเลย 6 ตัว แล้วพี่ใหญ่ล่ะครับ พระโพธิสัตว์
จนกระทั่งราชสีห์โพธิสัตว์ซึ่งเป็นพี่ใหญ่สุดกลับมาเป็นตัวสุดท้าย พอฟังเรื่องทั้งหมด ท่านก็ไม่ได้พรวดพราดออกไปนะ
ท่านทำยังไงครับ
แต้งมันน่าจะซ่อนตัวอยู่ในถ้ำแก้วผลึกนั่นแหละ
อ๋อ คือท่านฉุกคิดก่อน
ใช่ค่ะ ท่านก็เลยเดินไปดูที่เชิงเขา เห็นซากน้องๆก็น่าสลดใจนะคะ แล้วท่านก็กล่าวคาถาแรกออกมาเปรียบเทียบว่า การทำอะไรโดยไม่คิดเนี่ย มันเหมือนเอาของร้อนใส่ปาก มันก็ลวกปากลวกคอลวกท้องไปหมดทำให้เกิดทุกข์
และท่านจัดการกับสุนัขจิ้งจอกยังไงครับ ไม่ได้พุ่งเข้าไปชนใช่ไหม
ไม่เลยค่ะ ท่านฉลาดกว่านั้น ท่านใช้อุบายสังเกตทางเข้าออกถ้ำให้แน่ใจก่อน แล้วก็
แล้วก็
บรรลือสีหนาฏค่ะ คือคำรามเสียงดังมากๆ3 ครั้ง เสียงมันคงจะกึกก้องน่ากลัวสุดๆไปเลย
โห นึกภาพออกเลยครับ
ผลก็คือเจ้าสุนัขจิ้งจอกที่ขี้ขลาดอยู่แล้วในถ้ำแก้ว พอได้ยินเสียงคำรามเท่านั้นแหละ ก็ตกใจกลัวสุดขีด จนหัวใจแตกสลายตายไปเองเลยค่ะ
ตายเพราะเสียงคำราม ไม่ได้โดนทำร้ายโดยตรง
ใช่ค่ะ พระโพธิสัตว์ไม่ต้องเปลืองแรงเข้าไปเลย
โอ้โห สุดยอดมากครับวิธีนี้ แล้วบทเรียนที่เราได้จากเรื่องทั้งหมดนี้คืออะไรครับ
บทเรียนชัดเจนมากเลยนะคะ คืออันตรายของการตัดสินใจเร็ว ทำอะไรเร็วๆ โดยเฉพาะเวลาที่ถูกขับเคลื่อนด้วยอารมณ์แรงๆ
เหมือนความโกรธของพวกพี่ราชสีห์หรือความอยากได้ไม่ประมาณตนของลูกช่างตัดผม
ถูกต้องค่ะ ถ้ามองลึกลงไปอีกนิด จะเห็นความต่างระหว่างการกระทำที่มาจากปัญญาของราชสีห์โพธิสัตว์ คือรู้จักหยุด คิด วิเคราะห์ สังเกต จนเจอทางออกที่ฉลาด กับการกระทำที่มาจากอวิชชา คือความไม่รู้ แล้วก็ความหุนหันของพี่ๆอีก6ตัว ซึ่งก็นำไปสู่หายนะ
เหมือนกับว่าอารมณ์มันทำให้มองไม่เห็นความเป็นจริง เหมือนมองไม่เห็นกำแพงแก้ว
ใช่เลยค่ะ เปรียบเทียบได้ดีมาก ความโกรธ ความอยาก มันสร้างจุดบอดให้เรา เหมือนกำแพงใสๆที่เรามองไม่เห็น แต่พอวิ่งเข้าไปก็ชนเต็มๆ ทำให้เราพุ่งเข้าหาปัญหาโดยไม่รู้ตัว
และตอนจบ พระพุทธเจ้าท่านก็เฉลยใช่ไหมครับว่าใครเป็นใครในชาตินั้น
ใช่ค่ะ ท่านสรุปว่าสุนัขจิ้งจอกก็คือลูกช่างตัดผมในปัจจุบัน นางราชสีห์ก็คือพระธิดาลิชวี พี่ราชสีห์6ตัวก็คือพระเถระบางรูป ส่วนราชสีห์โพธิสัตว์ก็คือพระองค์เอง
เป็นการเชื่อมโยงที่เห็นภาพชัดเจนมากครับ
ค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามให้เราคิดต่อนะคะว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีบ้างไหมที่เรากำลังเผลอวิ่งเข้าชนกำแพงแก้วที่มองไม่เห็น
อืม หมายถึงว่ากำลังทำอะไรลงไปเพราะอารมณ์ โดยไม่ได้หยุดคิดพิจารณาให้ดีก่อน
ประมาณนั้นเลยค่ะ เพียงเพราะเราไม่ได้หยุดใช้สติ ไม่ได้สังเกต ไม่ได้ไตร่ตรองให้รอบคอบ ก่อนที่จะตอบสนองต่อความอยากหรือความไม่พอใจอะไรบางอย่างในใจเรา ก็น่าเก็บไปคิดดูนะคะ